พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
นิถารม
อิทธารมณ์อนิถารมณ์หมายความถึงที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพูดถึงรูป
นั่นน่ะสิฮะ ที่น่า
เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่พ้นจากการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ซึ่งเป็นผลของกรรม
ใช่ฮะ
ที่ทำให้รู้รูปที่ดีหรือที่น่าพอใจไม่น่าพอใจ
ใช่ ครับ ครับ ประเด็นตรงที่ว่าเป็นผลของกรรมเนี่ยที่ทำให้ผมเกิด
นั่นคือสภาพของนามธรรม
อ่า
ที่จะต้องรู้สิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ครับ เห็นรูปเห็นอะไรเป็น โสมนัสรูปงามเด็กอายุสิบหกสิบเจ็ดอะไรคล้ายๆ
เพราะฉะนั้นให้เห็นว่าวิบากต้องตรงตัว คือเสียงเป็นเสียงที่เป็นอิทธารมณ์หรืออนิถารมณ์
ครับ
จิตได้ยินได้ยินไปแล้ว สัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะรู้เสียงนั้นแล้ว แต่พอถึงชวนะจะเป็นกุศลหรืออกุศล และจะเป็นโลภะมูลจิตหรือโทสะมูลจิต แล้วแต่การสะสม เพราะว่านี่ขณะนี้พ้นสภาพความเป็นวิบากแล้วค่ะ ไม่ใช่ผลของกรรมแล้ว แต่เป็นเหตุใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอิทธารมณ์ แต่อกุศลจิตเกิดก็ได้
และมีคำเข้ามาอีกคำคือว่ากลุ่มคนส่วนใหญ่เห็นหรือไม่เห็นก็เลยกลาย
ก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นไม่ได้
ก็เลยห้าก็เลยครับ
ค่ะ แม้แต่คนเดียวหรือกลุ่มใหญ่ก็เปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นไม่ได้
ผม ครับ โดยสัจจริงผมก็ยังงงอยู่อาจารย์นะขอฟังต่อไปก่อนนะ
คุณเด่นพงษ์คะ งงเพราะเราบอกไม่ได้ หรือว่างงเพราะคิดว่าจะต้องสิ่งที่เป็นอิทธารมณ์จะกลับกลายไปเป็นอนิถารมณ์ได้
คือ เห็นดอกไม้หรือเห็นงูเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็เห็นมันเฉยๆมันเป็นของมันอย่างนั้น จิตของเราต่างหากที่ไปบอกว่างูมันน่าเกลียด
เห็นก่อนยังไม่เป็นงูยังไม่เป็นดอกไม้ จักขุวิญญาณเห็นเท่านั้นค่ะ
ยังไม่เป็นอะไรอย่าง
ต้องเป็นกุศลวิบากหรืออกุศลวิบาก
อย่างเดียวเหรอฮะ
อย่างหนึ่งอย่างใดค่ะเป็นผลของกรรมหนึ่งกรรมใด
อ่านี่ก็เริ่มฮะใช่ ถ้างั้นผมก็เข้าใจผิดมางั้น
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์คะ รูปที่เป็นอารมณ์ที่ดีหรืออารมณ์ที่ไม่ดี อย่างเช่นพริกเนี่ยนะคะ พริกเนี่ยเผ็ดนะคะ แต่ถ้าผู้ที่ชอบพริกเนี่ยนะคะ ก็ลองดูว่าเวลาเราบริโภคอาหารเนี่ย พริกเนี่ยมีลักษณะร้อน ถ้ากายวิญญาณเกิดขึ้นขณะนั้น เวทนาต้องเป็นทุกขเวทนาแน่นอน แต่เนื่องจากธรรมะเป็นปริตธรรมเกิดเล็กน้อยมาก แล้วเวลาเราบริโภคอาหาร เราไม่ใช่มีรสพริกอย่างเดียว จะมีเปรี้ยวหวานเค็มประกอบด้วย เราก็จะไปติดในรสชาติอื่นประกอบด้วยกัน โดยที่จริงๆแล้วถ้าพริกที่เผ็ดเนี่ยนะคะ โดยสภาพธรรมะแล้วต้องเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี เพราะว่าทำให้เกิดความเร่าร้อนเผ็ด
ค่ะ ปัญหานี้จะหมดไปได้นะคะ เมื่อไม่ลืมว่าจักขุวิญญาณเกิดก่อนชอบไม่ชอบ โสตวิญญาณก็เกิดก่อนชอบไม่ชอบ และขณะที่เป็นกุศลวิบากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางไหนก็ตาม ก็ต้องเป็นอิทธารมณ์ เพราะว่าขณะนั้นกุศลวิบากเกิดขึ้น รู้อิทธารมณ์ คืออารมณ์ที่น่าพอใจ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะใครจะไปเปลี่ยนลักษณะของรูปก็ไม่ได้ เพราะว่าจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณก็รู้รูปนั้นก่อน การที่เราจะอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงนี่ค่ะ เราจะรู้อะไร จะรู้อารมณ์ที่ไม่น่าพอใจหรือว่าจะรู้อะไร
รู้ลักษณะของเขา
รู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจนี่ก็ดับเร็วมากนะคะ เพียงลักษณะที่เป็นรูปก็ยังไม่ได้รู้ เพราะฉะนั้นแทนที่จะต้องไปคิดว่ารูปนั้นเป็นอิทธารมณ์หรืออนิถารมณ์นะคะ ก็เพียงแต่ว่าให้มีความเข้าใจในลักษณะที่เป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมซึ่งต่างกัน มิฉะนั้นแล้วก็ยังคงเป็นเราที่รู้รูปหรือว่ารูปนั้นเป็นเราก็ได้ ถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริง
ขอถาม เกี่ยวกับเรื่องของทางสายกลางนะครับว่า มีความลึกซึ้งประมาณใดครับ
กล่าวถึงทางสายกลางก็คือหมายถึงเริ่มต้นตั้งแต่การเจริญสติปัฏฐานเป็นต้นนะคะ คือการเจริญมรรคมีองค์แปด สติปัฏฐานเป็นมรรคมีองค์ห้า ตรงนี้คือหมายถึงทางสายกลาง
ถ้าพูดถึงสายกลางก็ต้องมีอีกสองสายใช่ไหมคะที่ไม่กลาง มิฉะนั้นจะมีแต่กลางไม่ได้ก็ต้องมีสองสาย สองสายที่ไม่ใช่ทางสายกลางอะไรคะทราบไหมคะ
เกี่ยวกับกามกับความตรึงเกินไปครับสองทาง
ค่ะทรมานตัวเองเพราะคิดว่าถ้าทรมานเท่าไหร่กิเลสก็จะค่อยๆเหือดแห้งไปนะคะแต่ว่าไม่มีปัญญาเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจว่าทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทานต้องเป็นปัญญาค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีปัญญาแล้วจะเป็นทางสายกลางไม่ได้เลยไม่ว่าจะใช้ชื่ออะไรก็ตามแต่นะคะเพราะเหตุว่าทางสายกลางก็คือขณะใดก็ตามที่สภาพธรรมะเกิดแล้วเนี่ยค่ะสามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้นได้ เพราะฉะนั้นเป็นอีกชื่อหนึ่งของมรรคมีองค์แปด และสติปัฏฐานสติปัฏฐานก็เป็นทางสายกลางมรรคก็เป็นทางสายกลางมรรคมีองค์แปดก็เป็นทางสายกลาง ปกติก็จะเกิดเพียงห้าองค์เพราะว่าวิรติเจตสิกจะไม่เกิดพร้อมกันทั้งสาม
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางสายกลางนั้นเนี่ยมีอรรถะอันลึกซึ้งประมาณใด
ค่ะยังไงก็ไม่พ้นจากความจริงถ้าเราเข้าใจว่าทางสายกลางนะคะ คือสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นการอบรมเจริญมรรคมีองค์แปดนะคะถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้เราก็ไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไปคิดนะคะว่าท่านพระอานนท์ท่านคิดอะไรก่อนที่ท่านจะถึงความเป็นพระอรหันต์เพราะว่าก่อนที่จะถึงความเป็นพระอรหันต์ท่านพระอานนท์ท่านเป็นพระโสดาบันยี่สิบห้าพรรษายี่สิบห้าปีนะคะเพราะว่าท่านก็ได้ฟังพระธรรมมามากนะคะทุกอย่างก็แจ่มแจ้งกับท่านเพราะเหตุว่าท่านได้ฌานด้วยไม่ใช่ท่าน ฟังอย่างเรานะคะแต่ว่าขณะที่ฟังฌานจิตเกิดสลับก็ได้สำหรับผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของฌาน เพราะฉะนั้นแต่ละบุคคลจะไปคิดถึงคนอื่นเป็นไปไม่ได้เลยแม้เพียงแต่จะเดานะคะเป็นความคิดของเราเท่านั้นโดยเฉพาะผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคลและก็เป็นเอตทัคคะถึงห้าสถาน ใครจะไปคิดถึงจิตของท่านได้ว่าขณะนั้นท่านตรึกถึงอะไรสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังละเอียดมากลึกซึ้งมากท่านก็มีความเข้าใจมากด้วย และเป็นของธรรมดานะคะที่ท่านก็รู้เรื่องของปัจจัยทั้งหมดเพราะเหตุว่าวิปัสสนาญาณะก็ต้องรู้เรื่องปัจจัยด้วย กังขาวิตรณวิสุทธินะคะหมดความสงสัยว่าสภาพธรรมะที่กำลังเกิดในขณะนี้ค่ะมีปัจจัยเกิดปรุงแต่งเกิดขึ้นเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแล้วเปลี่ยนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดกับท่านทั้งหมดตลอดที่ปัญญาของท่านสามารถที่จะรู้ได้มากขึ้นมากขึ้น วันหนึ่งวันหนึ่งมีคนที่นอนน้อย ด้วยเหตุหลายอย่างที่ทรงแสดงไว้ก็มีหลายประการนะคะแต่ว่าสำหรับชีวิตตามความเป็นจริงบางคนนอนน้อยเพราะทำงานมากใช่ไหมคะ ทำงานจนกระทั่งนอนนิดเดียวก็มีแต่ว่าถ้าผู้ที่ทำงานทางโลกทำอย่างนั้นและผู้ที่ไม่ได้ทำงานทางโลกอย่างนั้นนะคะแต่หลับน้อยก็มี วันหนึ่งวันหนึ่งบางคนเนี่ยต่อไปก็อาจจะรู้ได้ว่าจะไม่หลับเลยก็เป็นไปได้ ถ้าขณะนั้นมีการตรึกนึกคิดถึงเรื่องต่างๆนะคะขณะนั้นก็ไม่ใช่ขณะที่เป็นภวังค์ขณะนั้นก็ไม่หลับแต่เรื่องที่เราคิดเนี่ยค่ะเราคิดด้วยกุศลหรืออกุศลปกติของคนทั่วไป ถ้าคิดด้วยเรื่องอกุศลเนี่ยนะคะสบายไหมคะ ระหว่างที่ไม่หลับแล้วก็คิดแต่เรื่องของอกุศลหมกมุ่นตรึกตรองแต่ในเรื่องของอกุศล แต่ถ้าผู้ที่มีปัญญา ขณะนั้นนะคะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ นานเท่าไหร่ก็ไม่ได้เดือดร้อนเลย ใช่ไหมคะ เพราะเป็นความรู้ที่สมบูรณ์ขึ้นเพิ่มขึ้นประจักษ์ขึ้น และการที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมของท่านพระอานนท์ ใครจะไปเดาหรือคาดคะเนว่าขณะนั้นท่านมีอะไรเป็นอารมณ์นะคะ นอกจากจะที่ทรงแสดงไว้ว่าส่วนใหญ่ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นลมหายใจเป็นอานาปานสติ เพราะฉะนั้นเราไม่เดาเราไม่คิดแต่เรารู้หนทางว่าการที่สภาพธรรมะจะปรากฏแล้วก็ปัญญาจะรู้ความจริงเนี่ยนะคะ ก็เมื่อเป็นสติปัฏฐาน สติสัมปชัญญะเกิด แล้วก็รู้ความจริงขณะนั้นไม่ได้เดือดร้อนเลย ต่อการที่ท่านจะไปเดือดร้อนว่า ท่านนอนน้อยหรืออะไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความคิดว่าจะนอน หรือว่าจะพักผ่อน ท่านจะคิดได้ใช่ไหมคะ ทั้งคืนแล้วเนี่ยเกิดจะคิดว่าจะพักผ่อนก็ได้ แล้วแต่ว่าท่านไม่ได้ห่วงใยเลยว่าแม้ขณะนั้นน่ะสติปัฏฐานจะเกิดไหมปัญญาจะเกิดไหมตามปัจจัย ซึ่งทำให้ท่านรู้แจ้งอริยสัจธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นเรื่องที่คนอื่นก็ไม่ควรจะไปเดาไปคาดคะเนไปบอกว่าท่านเพียรหนักหรือท่านอะไรแต่อะไร เหมือนกับท่านไม่รู้หนทางเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าท่านเป็นพระโสดาบันแล้ว
ดีครับอาจารย์ครับผมอยากทราบว่า กิจที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย หมายถึง กิจข้อไหนครับ
ค่ะ พอได้ยินคำว่าเหตุเนี่ยนะคะ ก็ต้องทราบว่าเป็นสิ่งที่มีจริงๆ แล้วก็มีหกนะคะ โดยเป็นอกุศลเหตุสามและโสภณเหตุสาม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะพิจารณานะคะ ถึงความสำคัญว่าทำไมจิตบางประเภทไม่มีเหตุหกนี้เกิดร่วมด้วย และบางประเภทมีเหตุเกิดร่วมด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งเหตุที่จะเกิดร่วมด้วยนะคะ มีตั้งแต่หนึ่งเหตุฝ่ายอกุศลนะคะ แล้วก็สองเหตุทางฝ่ายอกุศล แต่สำหรับทางฝ่ายกุศลเนี่ยค่ะ จะไม่มีหนึ่งเหตุเลย มีสองเหตุกับสามเหตุ ซึ่งก็คงจะได้ทบทวนไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็จะได้ทราบถึงความสำคัญว่าต่างกันยังไง
ครับ
จิตที่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วย กับจิตที่ไม่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วย ซึ่งความจริงนะคะ ทุกอย่างที่เกิดแล้วก็ดำรงสืบต่อไปอีกยาวนานนะคะ ต้องอาศัยเหตุ แต่จิตเหล่านี้ไม่ได้อาศัยเหตุเกิดร่วมด้วยนะคะ เพราะเหตุว่าเป็นจิตประเภทที่เป็นวิบาก สิบห้า ประเภท แล้วก็เป็นกิริยาจิตสามประเภท รวมเป็นจิตที่ไม่มีเหตุหกเกิดร่วมด้วยทั้งหมด สิบแปด ประเภท จะใช้คำว่า สิบแปด ประเภท หรือว่า สิบแปด ดวงก็ได้ ซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วนะคะ คือที่เป็นวิบากนะคะ สิบห้า ประเภท และที่เป็นกิริยาสาม เป็นชีวิตประจำวัน ซึ่งควรจะได้ทราบว่าขณะไหนไม่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วย
ครับ
แล้วก็ขณะไหนมีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเราก็ได้พูดถึงตั้งแต่นอนหลับจนกระทั่งตื่น ว่าแม้หลับเนี่ยค่ะ ก็เป็นวิบาก เป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นวิบากที่เป็นผลของกรรมที่สืบต่อมาจากปฏิสนธิที่ทำกิจภวังค์เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งที่มีเหตุเกิดร่วมด้วย และไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย อันนี้เข้าใจได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรม เป็นเหตุให้อกุศลวิบากปฏิสนธิ ขณะนั้นไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลย เป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นกรรมที่ทำแล้วเนี่ยค่ะ จะให้ผลเป็นสองประเภท คือเป็นวิบากที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ กับวิบากที่ประกอบด้วยเหตุ ลองคิดดูนะคะว่าอย่างไหนจะดีคะ วิบากประเภทไหนดี วิบากที่ไม่ประกอบด้วยเหตุดี หรือว่าวิบากที่ไม่ประกอบด้วยเหตุดี วิบากที่ประกอบด้วยเหตุดี เพราะว่าเหตุที่ดีคือ อโลภะเจตสิก อโทสะเจตสิก อโมหะเจตสิก สำหรับอกุศลเหตุนะคะ เป็นอกุศลอย่างเดียว จะเป็นวิบากไม่ได้เลย
เป็นอกุศลที่มีเหตุ
เกิดร่วมด้วยนะคะ
เกิดร่วมด้วยกับ
เหตุสามคือโลภะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นอกุศลเหตุเมื่อเกิดเมื่อไหร่นะคะ
มี อะไรนะ
ต้องเป็นอกุศลอย่างเดียว จะเป็นวิบากไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงวิบากที่มีเหตุเกิดร่วมด้วย ไม่ได้หมายความว่าเหตุนั้นคือโลภะโทสะโมหะ เพราะเหตุว่าโลภะโทสะโมหะเนี่ยค่ะ เป็นอกุศล เป็นชาติเดียวคือชาติอกุศล เป็นวิบากไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงวิบากนะคะ ที่มีเหตุเกิดร่วมด้วย หมายความถึงวิบากที่มีอโลภะเจตสิก อโทสะเจตสิก อโมหะเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นระหว่างวิบากซึ่งมีเหตุเกิดร่วมด้วย กับวิบากซึ่งไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย วิบากไหนจะดีกว่าคะ
อาจารย์ครับเอ่อ อาโทสะอโมหะอโลภะนี่เป็นเป็นเหตุที่เกิดร่วมด้วยฝ่ายดีใช่ไหมครับ
เป็นโสภณะเหตุค่ะ
โสมนัสใช่ไหม
เป็นเจตสิก
ครับ
สาม ซึ่งเป็นโสภณะ เพราะฉะนั้นเกิดกับกุศลก็ได้ วิบากก็ได้
ครับ
กิริยาก็ได้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ วิบากที่ประกอบด้วยเหตุ กับวิบากที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ ให้เป็นความเข้าใจของเราเองนะคะ ว่าวิบากประเภทไหนดี จิต
โสมนัสเจตสิก
โสภณะค่ะ
โสโสภณะ
โสภณะแปลว่าดีงาม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอโลภะ อโทสะ อโมหะ เป็นโสภณะเจตสิก
ครับ
ถ้าเกิดเมื่อไหร่เป็นจิตประเภทที่ดีงาม แต่ดีงามเนี่ยมีสามชาติ คือดีงามที่เป็นผลของกรรม เป็นวิบาก ดีงามที่ไม่ใช่กรรมและผลของกรรม เป็นกิริยา และดีงามที่เป็นกุศล ค่ะ
จากคุณโจนิวยอร์กถามว่าอะไรคือวิบากคะ
ค่ะวิบากไม่ใช่รูปนะคะเพราะว่ารูปไม่ใช่สภาพรู้เพราะฉะนั้นรูปจะเป็นวิบากไม่ได้เลยวิบากหมายความถึงผลของกรรมค่ะเพราะเหตุว่าเมื่อมีเหตุคือกรรมถึงแม้ว่าจะดับไปแล้วก็จริงแต่กรรมมีพลังหรือปัจจัยที่จะทำให้จิตประเภทวิบากเกิด ลองคิดถึงนะคะว่าวันนี้เราเห็นสิ่งที่เราอาจจะคิดว่าวิจิตรมากนะคะตึกรามบ้านช่องรถยนต์อะไรต่างๆดูเหมือนวิจิตรรวมทั้งคอมพิวเตอร์ด้วย แต่อะไรวิจิตรกว่ากัน จักขุปสาทะ ใครทำได้ รูปที่สามารถกระทบกับสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา โสตประสาทะที่สามารถกระทบเสียง วิจิตรกว่าไหมคะ มองไม่เห็นเลยแต่มีรูปนี้เพราะกรรมเป็นปัจจัยให้เกิดรูปนี้นะคะแต่แม้กระนั้น จักขุปสาทะโสตประสาทะไม่รู้อะไรเลยจึงไม่ใช่วิบาก เพราะฉะนั้นวิบากเนี่ยค่ะก็ได้แก่จิตและเจตสิกซึ่งเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย ค่ะ ก็คงเห็นความต่างนะคะของวิบากจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วยกับวิบากจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องทราบค่ะว่าจิตเป็นชาติอะไรภูมิอะไร แล้วก็มีเหตุเกิดร่วมด้วยหรือไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย สำหรับอกุศลวิบากสิบห้าประเภทก็ได้กล่าวถึงไปแล้วนะคะจักขุวิญญาณสองคือกุศลวิบากหนึ่งอกุศลวิบากหนึ่ง ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลย เพียงแต่ว่าเมื่อกรรมถึงกาละที่จะให้ผลก็เป็นปัจจัยให้จิตนี้เกิดขึ้นนะคะเห็นสิ่งที่กระทบจักขุปสาทะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของกรรมจริงๆนะคะที่ทำให้จักขุปสาทะเกิดแล้วก็ทำให้จักขุวิญญาณเกิดเมื่อมีสิ่งที่กระทบกับจักขุปสาทะ แต่ตัวจิตที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นผลของกรรม เป็นอเหตุกะจิต อเหตุกะจิตสิบดวงคือทวิปัญจวิญญาณจิตสิบ จักขุวิญญาณสองกุศลวิบากหนึ่งอกุศลวิบากหนึ่งทำกิจปฏิสนธิได้ไหมคะ ไม่ได้ทำกิจเห็นอย่างเดียวโสตวิญญาณสองได้ยินเสียงที่เป็นกุศลวิบากอกุศลวิบากก็ทำกิจปฏิสนธิได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะจิตสิบดวงนี้ทำกิจปฏิสนธิไม่ได้เลยทำกิจเฉพาะทางทวารของตนของตนเท่านั้นเองนะคะสัมปติชนะเป็นวิบากจิตซึ่งรับอารมณ์ต่อจากทวิปัญจวิญญาณทำปฏิสนธิกิจได้ไหมคะ ไม่ได้ สันติรณจิตซึ่งเกิดต่อจากสัมปติชนะ เป็นอกุศลวิบากหนึ่งเป็นกุศลวิบากสอง อกุศลวิบากทั้งหมดมีเจ็ดที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยและกุศลวิบากที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็แปดแต่ต้องมีดวงหนึ่งซึ่งต้องทำปฏิสนธิกิจ หรือสองดวง ถ้าทำปฏิสนธิกิจในอบายภูมิหนึ่งดวงคืออกุศลวิบากสันติรณะ และก็เวลาที่เป็นผลของกุศลวิบากที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยก็ทำกิจปฏิสนธิในสุคติภูมิชั้นต้นหรือชั้นต่ำนะคะคือชั้น มนุษย์หรือจาตุมหาราชิกา ไม่สามารถที่จะทำให้ปฏิสนธิในเทวภูมิที่สูงกว่านั้นได้เลย และสำหรับโสมนัสสันติรณะทำปฏิสนธิกิจไม่ได้ ต้องเป็นหน้าที่ของผลของกุศลซึ่งมีกำลังกว่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงปฏิสนธิจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยจะเห็นได้ว่าไม่เหมือนกับปฏิสนธิจิตซึ่งมีเหตุเกิดร่วมด้วย เพราะเหตุว่าถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมอกุศลวิบากทำให้เกิดในอบายภูมินะคะ สัตว์เนี่ยค่ะไม่มีโสภณเจตสิกเกิดกับปฏิสนธิจิตเลย เพราะฉะนั้นจะไม่มีพื้นฐานของจิตที่สามารถที่จะอบรมเจริญกุศลอย่างผู้ที่ไม่ได้ปฏิสนธิด้วยอเหตุกะอกุศลวิบากนะคะหรือแม้ผู้ที่ปฏิสนธิในมนุษย์แต่เป็นผลของกรรมอย่างอ่อนไม่มีกำลังอุเบกขาสันติรณะกุศลวิบากทำกิจปฏิสนธิก็ไม่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วยไม่ประกอบด้วยอโลภะอโทสะอโมหะ เพราะฉะนั้นกรรมอื่นก็สามารถที่จะเบียดเบียนให้เป็นคนที่บ้าใบ้บอดหนวกแต่กำเนิดไม่มีเหตุเจตสิกเกิดร่วมด้วยหมายความว่าไม่มีเหตุที่ดีเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นพื้นฐานของจิตเนี่ยค่ะก็ต่างกันและพื้นฐานของจิตก็มีความสำคัญมากในชาติหนึ่งชาติหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดในอบายภูมิแล้วพื้นฐานของจิตไม่มีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นจะเจริญกุศลจะฟังธรรมจะทำอะไรก็ยากนะคะไม่ใช่โอกาสแต่ว่าผู้ที่ปฏิสนธิเป็นมนุษย์แต่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเป็นผลของกุศลกรรมที่ปฏิสนธิด้วยอุเบกขาสันติรณกุศลวิบาก มีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยไหมคะ ไม่มีมีอโลภะเจตสิกเกิดร่วมด้วยไหมคะ ก็ไม่มีนะคะมีอโทสะเจตสิกเกิดร่วมด้วยไหมคะก็ไม่มีไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลยเพราะฉะนั้นพื้นฐานของจิตเนี่ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะเจริญทางฝ่ายกุศลเหมือนผู้ที่ปฏิสนธิด้วยวิบากจิตซึ่งประกอบด้วยเหตุ แต่ก็มีสองประเภทอีกนะคะเกิดเป็นมนุษย์ที่ไม่พิการบ้าใบ้บอดหนวกต้องเป็นผลของกุศลกรรมและกุศลวิบากนั้นประกอบด้วยเหตุสองนะคะคืออโลภะอโทสะแต่ไม่ประกอบด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นก็จะมีบุคคลที่ต่างกันหลากหลายตามปฏิสนธิจิต ด้วยเหตุนี้นะคะ เราก็จะพิจารณาเห็นได้ว่าสำหรับปฏิสนธิจิตที่ประกอบด้วยเหตุ ก็ต้องดีกว่าปฏิสนธิจิตหรือวิบากจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ
คนที่ประกอบด้วยปัญญาเท่านั้นที่จะบรรลุ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เรานั่งฟังธรรมนี่เป็นทวิเหตุ เรามีปัญญาหรือเปล่า อาจารย์ช่วยขยายตรงนี้ด้วย
ก็ อย่าเพิ่งพยากรณ์นะคะ ว่าเราจากโลกก่อนมาสู่โลกนี้เป็นผลของกรรมใด ที่แน่นอนก็คือต้องเป็นผลของกุศลกรรม แต่กุศลกรรมนั้นนะประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาเราไม่สามารถจะรู้ได้เลย ถึงแม้ว่าปฏิสนธิจิตประกอบด้วยปัญญาอย่างท่านพระเทวทัตนะคะ ได้ฌานทำอภิญญาอิทธิปาฏิหาริย์ได้ แต่ขณะนี้ท่านก็เกิดในอเวจีมหานรก เพราะเหตุว่าท่านแม้ว่าปฏิสนธิจิตของท่านนี่ค่ะ ถึงสามเหตุมีเหตุเกิดร่วมด้วยทั้งอโลภะอโทสะอโมหะ ก็ไม่ได้หมายความว่าชาติต่อไปจะไปเกิดเป็นอะไร แล้วแต่กรรม เพราะฉะนั้นเราไม่ทราบว่ากรรมใดในชาติหนึ่งชาติใดที่ทำให้เราเกิดขณะนี้นะคะ และวิบากจิตที่ทำปฏิสนธิจิตของเรามีปัญญาเกิดร่วมด้วยหรือไม่ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นคนที่มีปัญญาเกิดร่วมด้วย ไม่บรรลุฌานและมรรคผลก็ได้ ใช่ไหมคะ แต่ว่าชาตินี้ค่ะ เรารู้ละ ถ้ากรรมที่เรากระทำประกอบด้วยปัญญา ให้ผลนะคะ ปฏิสนธิจิตในชาติต่อไป ก็จะเป็นวิบากจิตที่มีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วย เราสามารถที่จะเข้าใจอย่างนี้ แต่เราไม่รู้เวลาเกิดว่าเป็นผลของกรรมใด เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าเป็นทวิเหตุกะ มีอโลภะเจตสิก อโมหะเจตสิกเกิดเป็นส่วนใหญ่ไม่ประกอบด้วยปัญญา